สวัสดีครับ Pi Machine Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างาน โครงการหมู่บ้านก่อสร้างนะครับผมสร้างบ้านนะครับ ที่คลองสามวานะครับผม เนี่ยครับ หลังจากผมเดินกดมานะครับคลิปที่แล้วเนี่ย กดต้นนี้เสร็จนะครับผม ดินจมนะครับผมก็ บิดตัวครับเดินออกมานะครับ เนี่ยแมคโครขุดตากดินให้เหมือนเช่นเคยนะครับผมดินเลนมันปูดขึ้นนะครับ เนี่ยบิดตัวมาผมก็เดินแนวตรงมาเนี่ย เนี่ยแมคโครกำลังปูแผ่นให้นะครับผม ถ้าเดินแนวนี้นี่กดไปตัดไปนะครับเสาเข็มนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม ยังดีกว่าจมนะครับ นะครับแมคโครปูแผ่นให้แบบถี่ๆเลยนะครับผม กันดินปูดขึ้นมานะครับ เป็นดินถมใหม่นะครับเนี่ยดู แห้งแต่หน้านะครับ เป็นดินเลนด้วย นะครับผมมันจะโผล่อยู่ประมาณเนี้ย ถ้ากด กดแนวนี้นี่ ต้องตัดไปนะครับผมเพราะว่าต้องค่อมค่อมเข็มไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นะครับผมหมุดต่อไปที่ต้องกดนะครับ เนี่ย เซอร์เวย์หาไว้ เบื้องต้นนะครับเนี่ยหมุดสีน้ำเงินนะครับเชือกฟางสีน้ำเงิน นะครับผม กดไปทีละสามต้นแล้วก็กบแผ่นไปเรื่อยนะครับเดินไปอย่างเงี้ยไปเรื่อย ต้องทำอย่างนี้เท่านั้นนะครับ จะได้ไม่จมนะครับผม ถ้าขยับข้างจมแน่นอนนะครับผม นะครับผม เครื่องตอกก็แปลงก็ตอกเสร็จแล้วก็ย้ายมานี่แล้วครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรดัดเสาเข็มนะครับผม เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับผม มีครบจบที่เดียวนะครับมีทั้งเครื่องต่อเครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับเสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับ ผมก็รับผิดชอบแนวกำแพงขอบแดนบ้านแดนบ้านเนี่ย จะได้เสียง ไม่ดังไม่สะเทือนไม่รบกวนสมาธิ เนี่ยครับผม เลือกใช้ถูกวิธีนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับผม ส่วนที่ตอกได้ก็ตอกนะครับเนี่ย ช่องนี้ก็ เป็นช่องสายอาชีพนะครับผม ทีมงานวัยรุ่นตากแดดนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สายอาชีพนะครับ ไม่หวั่นนะครับแม้แดดมามากก็ไม่หวั่นนะครับผม ครับอัปเดตหน้างานให้ดู อันนี้ก็ กดไปเสร็จก็ ขุด footing เรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ยรอเทลีนตัดเสาเข็มนะครับ นะครับผม ทำทุกวัน ก่อสร้างทุกวันนะครับผม ไม่มีวันหยุดนะครับอันนี้ หน้างานนี้ทำได้ทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับไม่มีวันหยุดนะครับผม โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ยังไงก็คลิปนี้ก็พอสังเขปเพียงเท่านี้ครับผม อัปเดต ความคืบหน้ายังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมา ถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีโชคดีครับ